วันนี้ฝนตก
สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกๆท่านนะคะ ช่องแม่จอยโบราณบายจืดจอยชะร้อยแดก มาแล้วค่ะ สวัสดีทักทายใน วันฝนตกนะคะ ช่วงนี้ฝนตก ประมาณ สองสาม วันติดกันแล้วค่ะ ค่ะหลังจากที่ตาจืดเขาเก็บมะยมมาได้หนึ่งถังนะคะ ในคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ต่อมาก็มานั่งทำ เมนู มะยมแช่อิ่มกัน นะตาจืดจะเป็นคนทำเองนะคะ เมนูนี้เดี๋ยวมาลองดูกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็ว่าจะกินได้ไหม <laughs> เดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะ
จะกินได้ไหม กินได้หรือเปล่า
มาลุ้นมาเอาใจช่วยตาจืดบอยกันหน่อยนะคะ
จะกินได้ไหม กินได้หรือเปล่า
กับเมนูมะยมแช่อิ่มครั้งแรกนะคะ พูดไปก็ขำไปโอ้ยเห็นแล้วจะกินได้ไหมเนาะ
อันนี้ต้มมาแล้ว สี่สิบห้า นาทีครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ
เหมือนกันไงบอย เวลามึงแบบยุให้คนอื่น โอ้ว้าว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 โอ้โห ออกมาหน้าตาดีแฮะ เอ๊ะรสชาติจะเป็นยังไงนะ <laughs> เดี๋ยวลองชิมกันค่ะ เอา <laughs> ทำอะไรไอ้ตาจิ๋ว ตัดภาพมาที่ตาจิ๋วซุกไข่ของป้าบอย <laughs> โอ้ยขาดความอบอุ่นแรง เออ ตาจิ๋วชอบซุกไข่ปลาครับแม่ครับ โอ้ยจิ๋วขาดความอบอุ่นครับแม่ครับ มาถึงเมนูมื้อค่ำของเราวันนี้นะคะ วันนี้ทำเมนู ผัดกะเพราเนื้อสับค่ะ เดี๋ยวเรามากินกัน กินข้าวมื้อค่ำกันนะคะ ผัดกะเพราเนื้อสับแซ่บๆเผ็ดๆพริกยกมาทั้งสวน โอ้ยจะเผ็ดอะไรขนาดนั้น <laughs>
ซูมไอ้ ไอ้นี่อีกแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ กะเพราเนื้อผัดแห้งนะคะ จัดไป สวัสดีค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ หิวแล้ว มื้อค่ำของเรา
เผาเนื้อสับ <coughs> นี่ไม่ได้ใช้น้ำมันเลยใช่ไหมเนี่ย อย่างเงี้ยชอบ ขาดอะไรรู้ไหมเนี่ย แตงกวา
อ๋อ เออใช่
หมดท่า
ปกติบ้านเราจะใส่กินกับแตงกวา
อืม
เร็วไม่ทันเลย
วันนี้ฝนตกค่ะ อากาศปิด พวกหมาหมา อดออกไปกินข้าวนอกบ้านนะวันนี้ วันนี้กินข้าวในบ้านนะนี่นะ ฝนตกค่ะ อืม ภารกิจแม่บ้านค่ะ ประจำวันทุกๆวันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เตรียมตัวเก็บบ้าน กวาดบ้านถูบ้านเพื่อให้เด็กๆได้เตรียมที่นอนนอนกัน หลังจากที่เด็กๆได้หม่ำมื้อค่ำกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกๆวันค่ะ ทุกวันนะคะ ย้ำว่าทุกวันกับน้องหมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็รวมน้องกระต่าย แล้วก็น้องนกเอี้ยงหงอนด้วยที่ว่าพูดมากๆนั่นแหละค่ะ ก็ทั้งหมดก็มีหมาตัวเล็ก สิบสี่ ชีวิต หมาที่อุปการะมาอีก สาม ชีวิตนะคะ แล้วก็มีกระต่ายหนึ่งชีวิต อุปการะมาเช่นกันนะคะ แล้วก็น้องนกด้วยเช่นกันค่ะ หนึ่งชีวิตค่ะ รวมทั้งหมดในบ้านเราเฉพาะในบ้านนะคะ ก็มีทั้งหมด สิบเก้า ชีวิตค่ะ นี่แหละค่ะ เด็กๆก็จะเตรียมรอนะคะ รู้งานรู้งานค่ะ รู้งานคือรอนอน <laughs> กินอิ่มแล้วก็นอนอิจฉาเด็กๆจังเลย เสร็จภารกิจข้างนอกเสร็จมาในห้องนะคะ ก็มีพี่แต้จิ๋วกับน้องมีบุญนะคะ อุปการะมาเหมือนกันค่ะ สองตัวนี้เขามาเจอกัน เขาก็เป็นแฟนกันเลยจนถึงตอนนี้นะคะ รักกันมาก ตัวติดกันมาก สุดๆค่ะโอเค จบไปอีกหนึ่ง พร้อมนอนจ้า หนุ่มๆสาวๆ ไปนอนได้ฝันดีนะเด็กๆ เตรียมพร้อมปูที่นอนจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปจากช่องแม่จอยโบราณ บายจืดจอยชรอยแดกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอลาไปก่อนไปนอนแล้ว ฝันดีบ๊ายบายจ้า